ใหญ่
ยืนหลอกเฟดไม่ได้เลยนะ
<laughs>
<laughs> มึงส่องกูซะสว่างวาบเลย แต่สองฝั่งเหรอวะไม่ใช่
เฟดดี้ ไม่มีลุ้น ด่านเดิมอีก
อยู่ขวาบน
ตามบ้านใหญ่
ใครอยู่ในกระท่อมอ่ะ
ไม่มีรูนนะ
ผม
เหมือนเขามาขวาบนเลยวะ
ขวาบนที่ไม่ใช่กระท่อม
ใช่เออ เจอแล้ว
อะไรพี่เบต้าพี่เบต้าปิดไหมค์
ไม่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 อยู่กับพี่
อยู่กับพี่เบต้า
อยู่กับพี่ เนี่ย กูเข้าฝันแล้วเนี่ย
จบแล้ว
โอเค
อยู่ไหนกัน ช่วยด้วย
กระท่อม
เขาขอเปิดหีบนะเขาเอาเปิดเปิดหีบมา
มาเลย
เข้าบ้านใหญ่ อยู่บ้านใหญ่ อยู่บ้านใหญ่
มาจูกระท่อมดิ
โอ้โห ไม่ทันแล้วเธอ ฉันอุตส่าห์เนียน
ไม่ทัน
ก็เตรียมไฟวะ แกะเล่นแล้วกัน
แขวนยัง
แขวนแล้วสิ ตัวนี้วางบ่อนะ เอ่อ ไปลงล่าง ลงล่าง
อ่ามาเจอผมอะมาเจอผมมาเจอผม
ช่วยคนหนึ่งได้ไหม คน
ได้ได้
เบต้า
บนบ้าน
กำลังไป
ไปช่วย
โอเค
ไกเอามาจุกในกระท่อมเร็ว
โอเคโอเคพี่พี่จะเอา quest อ่ะ
<laughs> พี่จะแอบ
พี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ในตู้เรียบร้อย
ใครเขาวิ่งคอหักมานะ
มีดมึงไกลไปปะเนี่ย
นี่มันไกลจริง
ไม้ยังอยู่ไม้ยังอยู่
ไอ้เหี้ย
มันไม่ตัดเล็บอ่ะ ไม่ต้องฮิวนะเธอ ไม่ต้องฮิว
เอากล่องไปเอากล่องไป
เออเออไม่โอเค รู้เรื่อง โอเค วางกล่องเลย
ไป
thank you ไปถอดตัวเทมเลยเธอ
มาเลยมาเลย
โอเค ได้ได้ ตามใจหล่อน ชีอยากทำอะไรก็ไป
เอาแล้วหน้าบ้านเหลี่ยมมา
พับเลยพับเลย
กระทืบเร็ว
มีแฮกรูน กระทืบเร็ว
ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าวางบ่อ
เอ้าไม่ได้วางบ่อ มันวางบ่อไม่เหรอ
เขาเสกไม้ลงมา
พี่เดี๋ยวเชื่อใจอะไรไม่ได้เลย
เอ้าเหรอ
พี่เดี๋ยวเชื่อใจอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เนี่ยเขาเสกไม้ลงมาเมื่อกี้
โอเค เสกไหมก็เสกไหม ปั่นอยู่กลางแมป มาช่วยกันปั่นหน่อยปั่นอยู่กลางแมปใครเขาวิ่งคอหักอยู่นั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวเขาไปผ่านเดี๋ยวเขาเปิด
อ๋อเอา quest
อะไรผมอยู่อะ
ไก
เอา quest ครบแล้วมั้งสามสิบวิมันแป๊บเดียวเองนะ
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์
พี่บอกผมล้มได้แล้วใช่ไหม
อ๋อ
ล้มได้ล้มได้เดี๋ยวพี่รอช่วย
มีไฟฉายมีใครจะไฟฉาย
ล้มจริง <laughs> ตีไม่โดน
เขาเป็นน้องเหมือนฉันเลย
พี่อย่าว่าเขา เดี๋ยวผมล้ม
ลิต้าไปไหนไม่ปั่นไฟกับเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอา
โอ้บัลลาดว่ะไอ้เฮ้ยลืมพับไม้ เว้ยไอ้ไก่ ลืมพับไม้แม่งเล่นบัลลาด
เอาไปฉายไหมอ่ะ
เอาเอาแต่ว่าถือกล่องพยาบาลอยู่อะดิ
โอ๊ยติดก็โอ๊ยไอ้ปอ
พี่แน่ใจว่า โอ้โหไม้ปลอมหมดเลยนี่หว่าตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีไม้จริงเลยพี่ปอ เออ
ไปช่วยหน่อยไปช่วย
โอ้โห
เออ
หน่อย
ไม้จริงมันก็ไม้ปลอม
พี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง ช่วยเองพี่ช่วยเอง
ไปช่วย
พอ
พี่เดี๋ยวเล่นไม้
ไกด์หน่อย
เล่นไปกี่แผ่นพี่เดี๋ยว
ปอมีมี
ไอ้เหี้ยเจอกู
กล่องคน
อ้าว มันหลอกนี่หว่า
พี่ปออย่าเพิ่งวิ่งมาทางนั้น
ตามไม้ไม้นี้เลื่อนไปยังเนี่ย
ไม้ไม้ปลอมไม้จริงไม้ปลอมไม้ปลอมไม้จริงไม้จริงผมพูดเล่นผมเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน่วยกู้ชีพ
ไม้เนี่ยนะ
หน่วยกู้ชีพมาแล้ว
พี่ปอพับไม้ทิ้งให้หน่อย ไม้ปลอมหมดเลยอะตรงเนี้ยไม้ปลอมหมดเลย
อันเนี้ยเหรอ
ทิ้ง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 
ไม่มีไม้จริงเลย ปล่อยเลยพี่พี่ปอจะล้มด้วย
นี่กระปองเหรอ
พี่มาแล้ว
ก็บอกว่าทิ้งทิ้งทิ้ง
อ๋อไล่กูเฉย
ก็เสื้อคอย
ไล่ผมนะ เบนเมนอยู่
เป็นเมนอยู่บ้านใหญ่
อยู่ก่อนไหมอยู่ก่อนไหม
เบ็ดเมนอยู่กระท่อมไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
พี่เดี่ยวกูต่อยกับผมเปล่าพี่
<laughs>
มาปอปลุกให้ก่อนปอปลุกให้
มามา
ปอปลุกให้ใครวิ่งไปอ๋อนายกายอยู่นี่
มาปลุกฉันนี่
นี่เนี่ยไม้เจอ
เอาไม่อยู่ให้เหรอ
พลัง
อยู่เหรอ
โอ้โห
ไฟฉายอยู่ไหนอะเธอ
เอาเอาไหม
เอา เอาไปดีชาร์จหน่อย
พี่ทำอะไรรีบทำได้โปรด
ปั่นไฟ
ทำอยู่ทำอยู่ไป
ปั่นไฟอยู่ขวาล่าง
แทงหลังหมดแล้วแม่งไม่ยอมอุ้มด้วย
เธอยังไม่ล้มเลย
ใช่ผมเข้าตู้ผมเข้าตู้มันมันกลัวแทงหลังผม
ล้มไปแล้ว
อ๋อโอเค
น่าจะเสร็จนะเครื่องขวาล่าง ตอนนี้มันจะเหลือโซนบนแล้วล่ะ โซนบนยังไม่ได้ปั่นเลย
เฮ้ยโดดไม่ได้เอ้าโอ้โหอยากต่อยกันหน้าต่าง
<laughs>
หาหน้าต่างไม่เจอแม่ง
ถึงกับลุกไปที่อื่นเลยอะ นี่ไม้ปลอมไม้จริงวะเนี่ย
เฮ้ยไม่จริงอย่าอย่าถ้าตื่นอยู่ไหมจริงแต่ถ้าหลับอยู่ไหมปั่น เธอต้องไปปั่นข้างบนแล้วแหละ
ได้ไปปั่นกับปอ
มันจะไม่โซนบนเหรอวะ
ใครโยกมาผมว่าโดน
พี่พี่ ไม่ไม่ไม่
โอเคโอเคโชคดีไป
โอเค
เจอปออ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ยังไม่เจอ
พี่บอกดึงมาดึงผมแล้ว
ไกด์อันนี้ไม้จริงไม้ปลอมอ่ะ
ไม้ปลอมหมดเลยพี่ตรงเนี้ยที่พี่เห็นนะ
อันเนี้ยปลอมเหรอ
ทุกแผ่นเลยพี่ทุกแผ่นเลยทุกแผ่นตรงเนี้ยเลย
อยู่อยู่กับฉายเดียวอยู่กับฉายเดียว อยู่กลางแมปเลย เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยกินกิน
วิ
เกิดเวลาหนึ่งแล้ว
โอ้ my god
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ไม่มีโทเทม
มันอยู่ล่างบ้านใหญ่นะ
พี่เพิ่งโดดลงมานะ
โอเค
มันมาแล้ว
พี่เดียวโอ้โห
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เบต้ามีกล่องอยู่บนบ้านใหญ่
ผมแตกแล้วเอาพี่หมายหาพี่เดียวไม่เจอ
แตกอะไรมันไม่ได้ไล่โคตรมั่วเลย
กุญแจกุญแจแดงอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเล็กนะ
ไล่ฉัน
เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอ
แกะเลยแกะเลย
จนไฟใช่ไหม พี่ปออยู่ใส่
ที่อยู่เนินบ้านใหญ่
เห็นแล้ว
เข้ากระท่อมเข้ากระท่อม
เห็นพี่ยืนเห็นพี่ยืนง้างมือก็ต้องไม่มีไม้
เออไม่ทันละเข้าไปแล้วเดี๋ยว
พี่อยู่ให้พี่อยู่ไว้
ไม่มีชะงนพอเล่นได้อยู่
มาจะเขาเห็นให้ไปเลยไปเลยไปเลย
วิ่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรคือฮิวไฟพี่
เขายังตามอยู่เขายังตามอยู่เขาอยู่กระท่อมเขาอยู่กระท่อมทิ้ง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 
เอา
ทิ้งนะทิ้งนะ
เจอพี่เบต้าแล้ว
อ่ากุญแจกุญแจแดงอยู่ที่กระท่อมนะ
โอเค
โอเคเธอเธอปั่นไฟกันอยู่ไหนฉันจะไปหาจะไปฮิวจะไป
เนินเนิน
เนิน
อยู่กระท่อมพี่
บ้านใหญ่
กระท่อมกับ
อยู่กระท่อมอยู่กระท่อม
กระท่อมกับผีเลยล่ะ ท่อมเครื่องเสร็จแล้วไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
อ้าวอยากค่ะ
ปั่นก่อนพี่เดี๋ยว warp เดี๋ยวมัน warp
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ปั่นอยู่เป็นคนเชื่อฟังคนอยู่ มาแน่แม่จ๋า
ไปหาสามคนอ่ะ
เออก็อยู่กันตรงนี้แหละ
วิ่งไปดิวิ่งดิ
วิ่งก็เจอดิน่ะเสกไม้ปลอมเนี่ย
มันต้องเจอ เอ้ามัน warp พี่ warp ไปบ้านเหลี่ยม
ช่วยเองช่วยเองช่วยเอง
โอเคปอปั่นปอปั่นบ้านใหญ่
เอ้ามัน
คอยซอยเองคอยซอยเองได้ยินบอกคอยซอยเอง
มันวาร์ปอะ
ขอบคุณผู้กดติดตามมุชิมุชิขอบคุณนะครับ
พี่ผมยังไม่ได้ quest เลยอะ
เฟซอะไรอ่ะ
อันไหนไม้ปลอมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ quest อยู่กับพี่ปอแหละ
เอา
บอลโล
กลับมา
เฮ้ยมัน
อุ้ย
มันไม่ไม่ติดบอลโลนี่ว่า
เอา
แล้วทำไมผมไม่ตื่นด้วยวะ
ไอ้เหี้ยมันหลับอยู่
เธอต้องทำระเบิดเอง
มัน
ช่วยชอดอหน่อยชอดอจะตุนแล้ว
อยู่กับข่อยอยู่กับข่อย โอ้ตายตายแต่ข่อยติด บอด ไม่ปลอมมาเนี่ยไม่ปลอมจื้อได้ อยู่กับสายเดียนอยู่กับสายเดียน
ไปทำ quest ก่อนเดี๋ยวไม่ผ่าน
โอเคพี่
ยังก่อนยังก่อนยังก่อนแม่บอกให้พักผ่อนเป็นวาซานเข้าแม่เทพ
เดี๋ยวอยู่ไหน
ปั่นเก้าเก้านะปั่นเก้าเก้า
เข้าแม่เทพเข้าแม่เทพเข้าแม่เทพซ้ายซ้ายซ้ายเข้าแม่เทพซ้ายเอาไม่ไม่ทิ้ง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 
เอ้ยมันเห็นผมไอ้เหี้ยเอาเอาเอา
ทิ้ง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  เดี๋ยวพี่พับไม้ปลอมให้อันนี้ไม้ปลอมนี่ไม้ปลอมนี่ไม้ปลอม
ไม่ ลบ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 ไล่กูแทนละ
ตามสบายตามตามสบายเลยเดี๋ยวพี่รอติดเครื่องเอง
นะไม่จริงนะไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เอามาตามพี่
เมต้ามาเปิดกล่องบ้านบ้านใหญ่หน่อยดิ
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ มีไฟสายบอไปยักหัวที่แตกยังมาซอยนี่นะพี่เฟสสุดท้ายแหมอู้ไปยักหัวใส่เฉย
เอ้า เดี๋ยวเฟสสุดท้าย
โอ้งึดไหลไม่บงไม่บล็อกอะไรเลย แล้วไปยักหัวใส่
พี่อยู่ทำไรอ่ะผมจะเข้าแมทีฟ
อู้แก ไอ้สิ่งคำนี้ไอ้คำนี้พี่ต้องถามว่าแกทำอะไร
<laughs>
เปิดประตูหลังบ้านใหญ่เปิดประตูหลังบ้านใหญ่
อุตส่าห์ กูอุตส่าห์หวังดี
เฮ้ยท่ออยู่ข้างบ้านเหลี่ยมท่ออยู่ข้างบ้านเหลี่ยมพี่
วิ่ง
โอ้ยโอ้ย
มีกุญแจมีกุญแจ
กูอุตส่าห์
พี่อยู่ไหนพี่เก็บพี่เก็บนี่ท่ออยู่นี่พี่พี่ไปท่า
อยู่อยู่ว่าอยู่
ไปพี่กำลังวิ่งไป
ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่
ฉันอุตส่าห์หวังดีวิ่งมาพับไม้ปลอมให้มัน
พี่พี่รอเลยพี่ยืนรอเลย
อุตส่าห์แบบหวังดีอะไอ้นี่ไม้จริงนี่ไม้จริงนี่ไม้จริงพับ
กำลังวิ่งไป โอ้ยพับไม่ทัน
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมพับให้ ปิ้วปิ้ว
พี่กับพี่อยู่โคตรไกลเลย
รอเล่นผมรอเล่น
คนมั่ว
ปอปอเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะปอปอเห็นปะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
โอเคโอเค
ไหนไหนเวียงเวียงเวียงไปสิเวียงไปดิเวียงดูดิเวียงรอบๆดิจะบอกให้มาอยู่ขวา
พี่นั่งย่อใช่ปะ
เฮ้ยมันมันไม่เฝ้าเออวิ่งได้
อยู่ล่าง โอเคอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างซ้ายอยู่ล่างซ้ายติดกับข้างไม่เหลี่ยม วิ่งตรงเลย
ปอกำลังไปบ้านเหลี่ยม
เปิดเลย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  เปิดเลยเบต้าเปิดเปิดดิ
เฮ้ยฮิวก่อนโอ้จบแล้วเอาแต้ม
เปิดดิเปิดเอามาตามมา
พี่ปอขวาพี่ปอขวาพี่ปอขวาขวาขวามึงไปไหน
เอาเบต้าไม่เปิดนะ
ไม่ไปไหนไปทางนี้
ไม่ใช่
ก็เมื่อกี้ฉันจะวิ่งไปทางนั้นแล้วอะ
พี่
โอ้ตาย
ขวาพี่
ไม่ได้แล้ว
ขวา ชิบหายแล้ว
เปิดอย่าเปิดถ้าเปิดปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นกูว่าแล้ว
ไม่ได้พี่ปอพี่ปอออกเลยพี่ปอออกก่อน
ไม่ทันละ
พี่ไปตายยังไม่ตาย
เบต้ายังไม่ตาย
โอเคโอเค
ตายตอนนี้แหละปอไปทำไมตรงนั้นอะ
มันเห็นแล้วลงเบสเมนต์
ก็พอพอวิ่งตรงไปแล้วอะไกด์บอก
ขวาพี่
ไม่ปอก็เห็นอยู่นะตอนแรกกูบอกว่าขยับขยับข้างอ่ะ
เออเออพอวิ่งตรงไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ไขได้
พี่ปอมีฮิวเปล่า
มีมีมี
แก้ไขได้แก้ไขได้
โอ้ยผมตายเลยว่ะ
พี่มีโบโลพี่ยังไม่โดนแขวนเอาพี่โดนแขวน
ให้ให้
ไม่เป็นไรพี่ผมดึงแล้ว save the best ด้วย
ให้
ไปพี่
โอ้ โอ้
เอ้าผมไม่มีบอลโล่ขอโทษ
แล้ว ชิบหายอีไก่โยนโอ้
หลังก็เบส
โหประนามประนามประนามอย่างนี้ต้องประนาม
ผมลืมผมเปลี่ยน perk มาเล่น
โอ้ตายแล้วอีไก่โยนโอ้ตายตายตายทุกคน
ผมลืม
มีมีแทงหลังบ้านมีแทงหลังปะ
ไม่มีคนนี้ไม่มีทางหลัง
มันกลัวมันกลัวแทงหลังพี่
ไม่เป็นไรปอเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาเอาเบต้าไปแขวนเบต้าก็แตก
พี่ลุกเอง
พี่ท่อมันอยู่ใกล้
ปอเขาเห็นว่ะ
ใช่
ปออย่าให้เขาเห็นปออย่าให้เขาเห็นเดี๋ยว quest ปอไม่ผ่าน
ปอต้องรอดชีวิตด้วยเหรอ
เคยผ่านแล้ว โอ้พี่ไปเปิดประตูออกด้วย
ไม่ไม่ไม่ไปได้
นอนโคบไหมนอนโคบ
ครบอยู่
เพิ่งเพิ่งโคบเพิ่งโคบ
เปอร์เซ็นต์รอดยากอ่ะ เพราะปอแบบปอโดนฟันทั้งทั้งตอนดึงแล้วก็ตอนนี้
เขาเขาเฝ้าเหรอเขาไม่ไป
ใช่ใช่เขาเขายืนตรงนั้นเลยเขารู้กุญแจ
ใช่มันยืนทับมันยืนทับ
ยืนทับเลย
อุ้มแล้ว
เอาไปเลย
โอ้พี่มันออกยากนกร้องแล้วพี่
กลับมา
ปอปอไปซ่อนปอไปซ่อนแล้วค่อยมาเอากุญแจไป
ไม่ไม่ปอปอแอบตู้ดิปอแอบตู้แล้วลงไปเอากุญแจมาเปิดดิโอ้ไม่น่าเชื่ออีไก่เลยอีไก่
นี่พี่หยุดก่อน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 หยุดก่อน
อีไก่มันโยนก็บอกอยู่ว่าอีไก่มันโยนไปเชื่อฟังมันทำไม <laughs>
เดี๋ยว พี่พี่ปกนกขึ้น
ยังไงอะยังไงไป
เออมันน่าจะไปประตูแล้ว
พี่นก
เออไปเอากุญแจ
เออพี่มันไม่ไปปิดท่อไม่ปิดท่อนะ
ไปเอากุญแจ เชื่อพี่
มันมันไม่ปิดท่อ
ก็มันไม่เห็นท่อ
พี่พี่จะแวะลงไปเอากุญแจก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ท่อมันเปิดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปเชื่อไก่อย่าอย่าเด็ดขาด
เอาเอาออกแว
อีบ้านี่อย่าไปเชื่อขนาดฉันโดนฟันล้มต่อหน้ามันยัง